สวัสดีค่ะ ท่านสมาชิกทุกท่านแล้วก็ Subscriber นะคะ ของ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series ค่ะ ยุคจักรวรรดิหยงเล่อค่ะ ตอนที่ 43 สีเมียวอินบอกกับจูตี้ เมื่อวันก่อนว่าขุนนางจางได้พาจูจ้านจีมาที่นี่ และเด็กน้อยก็พูดเก่ง และเข้าใจดีกว่าจูเกาจือมาก แต่ก็เหมือนกับจูตี้ เมื่อตอนที่เขายังเด็กมากเช่นกัน จูตี้รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง และได้รวบรวมหนังสือ โดยหวังว่าจะให้สีเมียวอินได้อ่านเรื่อยๆ เนื่องจากเขารู้ว่าสีเมียวอินชอบอ่านหนังสือเป็นอย่างมาก สีเมียวอินกล่าวเบาๆว่าใช่ แล้วก็ผล็อยหลับไปโดยที่มีจูตี้เฝ้ามอง และห่มผ้าให้กับนาง จูตี้เรียกหมอหลวงเฉิงมาสืบหาความจริง เนื่องจากสีเมียวอินเป็นลมบ่อยมากในช่วงนี้ เขาต้องการทราบว่าสุขภาพของสีเมียวอินนั้นเป็นอย่างไรกันแน่ หมอหลวงเฉิงไม่กล้าที่จะปกปิดความจริงที่ว่าสุขภาพของนางไม่ค่อยดีนัก และหลังจากที่นางแต่งงานกับจูตี้ นางก็ได้ให้กำเนิดลูกถึง7คน ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้นางล้มป่วย ต่อมาเมื่อสีเมียวอินอยู่ที่เป่ยผิง อาการของนางก็แย่ลง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อตอนที่หลี่จิงหลงบุกเข้ามาโจมตี นางได้เรียกขันทีทั้งหมดไปที่กำแพงเมือง เพื่อต่อสู้ปกป้องเป่ยผิง โดยที่นางกลับเพิกเฉยต่อสุขภาพของตนเอง จูตี้ทรุดลงบนเก้าอี้ และถามนายแพทย์เฉิงว่าเขาจะรักษานางได้อย่างไร โดยจูตี้สามารถหาสมุนไพรอะไรก็ได้ ที่เขาต้องการจะนำมารักษานาง แต่หมอหลวงเฉิงบอกว่าเขาได้รักษานางเต็มที่ที่สุดแล้ว แต่ไม่สามารถรักษาสีเมียวอินให้มีชีวิตอยู่ต่อไปได้ จูตี้รู้ว่าการตำหนิหมอหลวงเฉิงนั้นไร้ประโยชน์ จึงสั่งให้เขาออกไป แต่ทันใดนั้นจูตี้ก็เรียกแพทย์หลวงเฉิงไว้อีกครั้งโดยบอกว่า เขาหายจากโรคไขข้อ โดยท่านหมอ และขันทีราชสำนักทางตะวันตกที่กำลังจะตาย ก็ยังได้รับการช่วยเหลือจากท่านหมอ เขาเคยคิดว่าท่านหมอเฉิงเป็นหมอที่มีชื่อเสียงที่นำคนเอาชีวิตที่ตายไปแล้วกลับคืนมาได้ และไม่เชื่อว่าครั้งนี้เขาจะไม่สามารถช่วยสีเมียวอินได้ จูตี้ขอให้ขันทีมู่จิงออกคำสั่งระงับนักโทษประหารชีวิตทั้งหมดในปีนี้ และขอให้กระทรวงการลงโทษพิจารณาแต่ละกรณี และให้ผ่อนปรนหากเป็นไปได้ และปล่อยผู้ที่ถูกส่งไปในตอนแรกทันทีที่มีสมาชิกในครอบครัวสูงอายุ และหยุดการฆ่าในวังหลวงและไม่กินเนื้อสัตว์ทุกที่ ยกเว้นที่ตำหนักของสีเหมียวอิน และขอให้วัดสวดมนต์ขอพรให้กับสีเหมียวอิน หลังจากที่มู่จิงออกไป จูตี้ก็นั่งลงบนพื้น และร้องไห้ด้วยความเศร้าโศก ทางด้านซูยุนกง เสียชีวิตในบ้านของเขาหลังจากเจ็บป่วยมานาน และสีเหมียวอินได้ไปแสดงความเคารพต่อศพเขาด้วยตนเองสีเหมียวจินผู้เป็นน้องสาวพาสีเหมียวอินไปที่ห้องครัว และนึกย้อนไปถึงตอนที่พวกเขาขโมยห่านย่างมาที่นี่ มันรู้สึกเหมือนเพิ่งผ่านมาไม่กี่ปีก่อน แต่ตอนนี้เหลือแค่พี่สาวและน้องสาวสองคนเท่านั้น สีเหมียวจินคิดว่าซูยุนกงถูกบังคับให้ตาย โดยคำสั่งของจูตี้ นางคิดว่าถ้านางและสีเจิ้งโฉช่วยจูตี้ให้ดีจูตี้จะสามารถปกป้องซูยุนกงจากอันตรายได้ แต่สีเจิ้งโฉเสียชีวิตเสียก่อน นางจึงทำได้เพียงช่วยชีวิตครึ่งหนึ่งของซูยุนกง สีเหมียวจินไม่สามารถเข้าใจสิ่งนี้ และต้องการตำหนิสีเหมียวอิน แต่สีเหมียวอินก็เป็นลมหมดสติและล้มลงกับพื้น เมื่อจูตี้ทราบสถานการณ์เขาก็รีบวิ่งเข้าไปและรู้ว่าสีเหมียวอินคิดอะไรในใจ จึงได้ออกคำสั่งให้ลูกชายของซูยุนกง สืบทอดตำแหน่งขุนนางแห่งเว่ยต่อไป เมื่อจูตี้เห็นสีเหมียวอินแต่งตัวเต็มยศ ราวกับครั้งที่นางเคยได้แต่งงานมาก่อน สีเหมียวอินถามจูตี้ว่านางดูดีหรือไม่ และจูตี้ก็ยกย่องนางว่านางสวยที่สุด สีเหมียวอินยิ้มด้วยรอยยิ้มที่สวยงามที่สุดของนาง และบีบแก้มของจูตี้ด้วยมือทั้งสองข้าง ยิ่งทำให้จูตี้จดจำนางอย่างที่นางเป็น จูตี้ต้องการเรียกจูเกาจือและคนอื่นๆเข้ามา แต่สีเหมียวอินก็ได้ห้ามเอาไว้ เนื่องจากนางต้องการอยู่กับจูตี้เพียงลำพัง สีเหมียวอินรู้ว่านางไม่สามารถรอได้อีกต่อไปแล้ว นางจึงซบไหล่ของจูตี้สีเหมียวอินจำช่วงเวลาที่พวกเขาอยู่ด้วยกันตามลำพังในเฟิ่งหยาง และจูตี้ก็ปล่อยให้นางพิงไหล่ของเขาต่อไปแบบนี้ และฟังเรื่องราวของจูตี้ในวันนั้น นางบอกว่าถึงเวลาที่จะหล่อเลี้ยงดินแดนที่พวกเขาได้เพาะปลูกไว้อีกครั้ง และชายหนุ่มคนใดตกหลุมรักหญิงสาวคนใด และมันก็เป็นเรื่องยอดเยี่ยมจริงๆ ขณะที่พวกเขากำลังพูดคุยกัน เสียงของสีเหมียวอินก็ได้เงียบหายไป จูตี้เรียกชื่อนางด้วยความตกใจ จูเกาจือผู้ซึ่งอยู่นอกประตูได้ยินเสียงร้องไห้ของจูตี้จากด้านใน จึงร้องไห้ออกมาเช่นกัน จูตี้ไม่อนุญาตให้ร่างของจักรพรรดินีเข้าไปอยู่ในโรงศพ และนี่ก็ทำให้ข้าราชบริพารกังวล เมื่อเต้าเหยียนมาถึง ราชสำนักไม่สามารถหาวิธีที่จะฝังนางได้ เจิงเหอกลับมาพร้อมคณะทูตจากรัฐอื่นๆ และสุขภาพของจูตี้ก็ไม่ค่อยดีนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งมือและเท้าของเขาชา จูตี้ได้มอบรางวัลให้กับทูตทั้งหมด จูตี้รู้สึกว่าถ้าสีเหมียวอินมีชีวิตอยู่ นางจะทำแบบเดียวกับที่เขาทำ เต้าเหยียนได้รับคำสั่งให้ซ่อมแซมหนังสือเป็นเวลา3 ปี ซ่อมแซมหนังสือมากมายกว่า 10,000 เล่ม จูตี้สั่งให้ทุกคนออกไป ปล่อยให้เขาอยู่กับเต้าเหยียนเพียงลำพัง และพวกเขาก็ได้พูดคุยกันเกี่ยวกับการที่สีเหมียวอินชอบอ่านหนังสือ ตอนที่นางยังมีชีวิตอยู่ แต่ตอนนี้นางไม่สามารถอ่านหนังสือเหล่านี้ได้อีกต่อไปแล้ว เมื่อรู้ว่ามีข่านคนใหม่ในทะเลทรายทางตอนเหนือ จูตี้ก็สั่งให้คนไปเป่ยผิงทันที เพื่อให้จูเกาจือดูแลประเทศ และให้หลานชายคนโตจูจ้านจีออกไปกับเขา การเดินทางครั้งนี้จะเป็นการไปตรวจสอบแม่น้ำลำคลอง และการจัดระบบการแลกเปลี่ยนม้า ซึ่งเซี่ยหยวนจีเดาว่าเป็นความตั้งใจของจูตี้ที่จะย้ายเมืองหลวงไปยังเป่ยผิง ทูตของจูตี้ทางเหนือถูกตัดศีรษะและแขวนคอที่ประตูเมือง ทำให้จูตี้ทนไม่ไหวอีกต่อไป จึงสั่งกองทัพให้บุกไปทางเหนือ ทางด้านไหเปียบอกข่านคนปัจจุบันว่าให้ต่อสู้ให้ดีที่สุด หากการต่อสู้ครั้งนี้สามารถเอาชนะได้ ผู้คนก็จะได้รู้ว่าใครคือคนที่พวกเขาควรจะเชื่อฟังและปฏิบัติตาม ตอนนี้อูหลานทูยาก็ป่วยหนักเช่นกัน และหัวใจของไหเปียก็รู้สึกโศกเศร้าที่ญาติของนางเริ่มน้อยลงเรื่อยๆ ทางด้านจูตี้สงสัยว่าอีกสองกระทรวงกำลังวางแผนจะทำอะไรเกี่ยวกับการโจมตีข่านองค์ปัจจุบัน และถามจูจ้านจีว่าเขาคิดเห็นอย่างไร จูจ้านจีคิดว่ากระทรวงทั้งสามจะต้องมีความสุขที่ได้เห็นมันเกิดขึ้น เพราะถึงแม้พวกเขาจะกลับจากการจู่โจมด้วยชัยชนะครั้งใหญ่ อีกสองพันธมิตรก็จะมีความสุข อย่างน้อยพวกเราจะได้โจมตีข่านเบนจามินอย่างเต็มที่ จูตี้พอใจกับความคิดนี้ของจูจ้านจีเป็นอย่างมากจบตอนที่ 43 แล้วนะคะสำหรับยุคจักรวรรดิยงเลิกค่ะ เดี๋ยวไปต่อในตอนที่ 44 กับแอดวานนะคะ มีความสุขกันมากๆค่ะ ดูแลสุขภาพดีๆนะคะ สวัสดีค่ะ